โอ้
พาแม่มา
ยังไม่ น่าชอดเนี่ย
เก็บสะเดานะคะ อันนี้คือลำน้ำแม่สูนนะคะ เนี่ยประมาณยี่สิบปีแล้วแม่ไม่เคยมาทุ่งนาเลยค่ะ วันนี้จะพามาเก็บสะเดาแล้วเอารถมาเนาะ โอเคเดี๋ยวไปดูแม่ก่อนเดี๋ยวแม่ล้ม เก็บสะเดากันค่ะทุกคน ต้นสะเดา ขาวโพลนเลยค่ะแต่จะแก่แล้วเพื่อนๆ อยากเก็บคนเดียวก็ได้ลูก สะเดา แต่หอมหอม เดี๋ยวมันจะแก่แล้วนะคะ โอ้เต็มต้นเลยเนี่ย เดี๋ยวอันพาดูดอกสะเดาใกล้ๆนะ เนี่ยค่ะปีนี้มีแต่ดอกไม่มีใบนะคะส่วนปีที่แล้วมีแต่ใบไม่มีดอกค่ะ เต็มต้นเลยค่ะเนี่ย มันบานมากๆเลยค่ะหอมฟุ้งเลยนะคะเพื่อน สะเดานะคะ เต็มต้นเลย เดี๋ยวพ่อมาเก็บช่วย พ่อไม่รู้แม่มาด้วย ไอ้บอกแม่อยากมาเที่ยวไหมแม่บอกไปไปไปเดี๋ยวกูไป พ่อปีนให้แล้วเพื่อนๆคือ ข้างบนนะมันไม่แก่มากนะคะแต่ข้างล่างมันจะบานแล้ว เก็บพอให้พอดีพอ
อืมมันบ้านหมดละ
บาน
นี่มันจะหัก
และข้างล่างมันบานไปหมดแล้วนะคะ อันนี้ไม่ขมนะคะ สะเดามัน กินกินก็สะเดานี่แหละค่ะ เขาเรียกสะเดาจ้างสะเดามันค่ะ มีความขมอะไรเลย ขมนิดๆแล้วก็มัน กินดิบได้อยู่นะคะแต่กินดิบเยอะท้องมันจะอืดต้องเอาไปลวก กินกับน้ำปลาหวาน แป๊บเดียว สะเดาเป็นกิ่งที่เปราะนะคะ มันกิ่งมันหักง่ายนะคะ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยนิยมปีน ปีที่แล้วเราก็มาดูกันนะ ปีที่แล้วมันมีแต่ใบนะคะเขาเรียกพงซ้อน ปีนี้ดอกเต็มต้นไม่มีใบนะคะ ใบไปรวมขมเป็นยานะคะ แต่อันนี้ไม่ขมเลย ไม่รู้ย้อนแสงหรือเปล่านะ นะคะลักษณะดอกสะเดา มีกลิ่นหอมนะคะ มันก็คือดอกไม้เนาะ ลูกสะเดาเหมือนลูกองุ่นเลยค่ะ เมล็ดเหมือนองุ่นเดะเลยค่ะ แล้วก็มีรสชาติหวานนะคะ เวลามันสุกเนาะ สีก็จะสีเหลืองเหมือนองุ่นนะคะ แต่มันจะเหม็นเขียว เคยกินไหมคะ ลูกสะเดา
อืม
บอกจ้า
อ๋อ โอ้
กินไม่เสี่ยง
นี่คือกัน อาที่หนักนะลูก นี่กว้างเลยนะ นี่ที่เปิด
อ๋อมีราคาค่างวดกันแล้วนี่คือเปิดไหม แล้ว แอมก็มากอะ
มาเนี่ย
ลูก พอแล้วนะคะ หนึ่งตะกร้าใหญ่ๆ เห็นไหมย้อนแสงไหมเพราะว่าพระอาทิตย์มันส่องหน้านะคะ หนึ่งตะกร้าใหญ่ๆเต็มๆเลยนะคะ นะคะได้ตะกร้าเต็มๆเลยค่ะ ดอกสะเดานะสโหนบานเช้าสะเดาบานตอนเย็นๆไม่จริงนะคะเนี่ย สะเดาบานเช้าเหรอ อันนี้เป็นสะเดามันนะเจ้า หรือว่าสะเดาจางนะคะ คือมันบานไปหมดแล้วนะแต่ก็ยังอร่อยนะคะ มันไม่ขมนะ ไม่ใช่ทำหน้าเป็นนะคะ สะเดาไม่สองประเภทคือสะเดาขมขมเมื่อก่อนที่บ้านมีต้นหนึ่งนะคะที่ในบ้านเลย อันนั้นสะเดาขมขมมาก ขมปีค่ะ แต่อันเนี้ย สะเดามัน แทบจะไม่ขมนะคะ กินดิบได้นะคะแต่กินดิบเยอะท้องมันจะอืดนะคะ สะเดาเป็นยานะคะ อ่ากินแล้วหลับดีนะทำให้หลับสบายนะคะเป็นยาเย็นนะคะแต่ต้องเอาไปเข้าสู่สมุนไพรเขาก่อนนะคะ ใบกินได้นะคะ เปลือกก็กินได้นะคะ ลูกสุกก็กินได้แต่ไม่นิยมกินกันเพราะว่า มันเหม็นเขียวนะคะแต่รสชาติหวานนะคะนกเป็นชอบอยู่เนาะ ส่วนดอก เอาไปลวกกับน้ำพริกกินกับลาบแล้วก็ ที่เมนูยอดฮิตก็คือสะเดาน้ำปลาหวานค่ะ อันนี้เราจะเอาไปทำสะเดาน้ำปลาหวานกันนะคะ ก็จะเสิร์ฟมาพออย่างนี้ เอาใจ อืมว่าเหมาะไม่เอานะ ห้างเนาะ ไม่ไม่จะกูเนาะกู ไปกันเนาะ แมวมาศูนย์ งานแบบแมวเป็นก็ พาแม่มาเที่ยวทุ่งนานะคะ ในรอบ สิบห้า ปีนะ เกือบ ยี่สิบ ปีแม่ไม่ได้มาที่นี่นะคะ ดีใจใหญ่เลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันที่บ้านเนาะ